ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินผู้ทรงอิทธิพลจากเกาหลีใต้อย่างที่พวกเราเห็นกันทุกวันนี้ เรื่องราวการต่อสู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคของ KWON JI YONG น่าจะผลิตเป็นซีรีส์ออกอากาศได้หลายซีซั่นเลยทีเดียว แม้อายุได้เพียง 6 ขวบ แต่ความสามารถและพรสวรรค์ด้านการเต้นของเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่า KWON JI YONG ก็ฉายแววเจิดจรัสเกินหน้าเกินตาเด็กในช่วงวัยเดียวกันไปมากโข เพราะสามารถสอดแทรกเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะสมาชิกลิตเติ้ลลูลาแต่ดูเหมือนฟ้าจะเล่นตลก หลอกให้หนูน้อยจียงหลงดีใจอยู่ได้ไม่นาน เมื่อลิตเติ้ลลูล่ามีอันต้องยุบวงเพราะไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรจนเจ้าหนูต้องผิดหวังจนถึงพูดกับแม่ว่าไม่อยากเป็นศิลปินอีกต่อไป แต่นั่งเศร้าอยู่ได้ไม่นานเพราะเมื่ออายุ 8 ขวบเขาก็ได้โอกาสเซ็นสัญญาเป็นเด็กฝึกในสังกัดค่ายเพลง SM Entertainment หลังจากแมวมองบังเอิญไปพบความสามารถบนเวทีแข่งเต้นณสกีรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ทุกอย่างกำลังดูเป็นไปได้สวย แต่เจ้าตัวกลับรู้สึกว่าไม่ได้เอาจริงเอาจังกับความฝันสักเท่าไหร่ รวมถึงยังสับสนอยู่ว่าควรจะเอาดีด้านการร้องหรือเต้นดีกันแน่ เมื่ออายุเขาได้ 13 ปีเขาจึงเลือกหันหลังให้กับ SM เพื่อค้นหาตัวเองต่อไปก่อนจะมาค้นพบเพลงฮิปฮอปครีมโดยกลุ่มศิลปินจากสหรัฐอเมริกา Wu-Tang Clan ซึ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจและอิทธิพลทางด้านดนตรี ให้จียงอยากจะเป็นแรปเปอร์ โดยเริ่มต้นจากการไปเรียนแรปที่ People Q ก่อนมีโอกาสออกผลงานเพลงที่เขียนเนื้อร้องด้วยตัวเอง My Age is 13 ในอัลบั้มรวมผลงานของศิลปินฮิปฮอปเกาหลีใต้ Hip Hop Fix 2001 ความพยายามครั้งที่ 3 ของจียง กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต เมื่อหนังสือพิมพ์ในเกาหลีลงข่าวว่า เจ้าตัวเป็นแรปเปอร์ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศ จึงทำให้มีโอกาสได้เซ็นสัญญากับ YG Entertainment ค่ายเพลงต้นสังกัดของเขาในปัจจุบัน หลังจากฝึกหนักอยู่หลายปี YG ก็เตรียมปล่อยโปรเจกต์ศิลปินดูโอฮิปฮอปลูกหม่อของค่าย GDYB ระหว่างนั้นจียงก็ได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อในวงการว่า G-DRAGON โดยโปรเจกต์ GDYB คือการจับคู่ระหว่างเขากับทงยอนเบหรือแทยังแต่โปรเจกต์ดังกล่าวก็มีอันต้องถูกพับเก็บไว้ เนื่องจาก YG ตั้งใจจะเปิดตัวบอยแบนด์โดยมีทั้งสองคนเป็นสมาชิกยืนพื้นแทน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของวง Big Bang วง K-POP ในตำนานที่ปฏิวัติวงการเพลง K-POP ไปทั่วโลกที่มีสมาชิกประกอบไปด้วย G-DRAGON แทยัง ท็อป แดซอง และซึงรี โดยตลอดระยะเวลากว่า 11 ปีที่ผ่านมา G-DRAGON และสมาชิกคนอื่นๆภายในวง ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการ K-POP พวกเขาเป็นศิลปินที่มีรายได้ตลอดทั้งปีอยู่ที่ 44 ล้านเหรียญสหรัฐแซงหน้าศิลปินชั้นนำระดับโลกมากมาย ในขณะที่ G-DRAGON เองก็กลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการเป็นต้นแบบให้กับศิลปินรุ่นใหม่อีกหลายๆ คน ตั้งแต่ดาโกตาเฟนนิงไปจนถึงแบมแบมก็อตเซเว่นศิลปินไทยที่โด่งดังในเกาหลี ทั้งยังได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงอยู่หลายหลายครั้ง สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่พิสูจน์ให้เห็นว่าพรสวรรค์ ความพยายาม และการตรากตรำเป็นสิ่งที่ KWON JI YONG ยึดถือไว้ไม่ห่างจากกาย และทำให้เขาประสบความสำเร็จดังเช่นทุกวันนี้